สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ อสรพิษที่ว่าร้าย หนีตายถ้าได้เจอคุณ พวกคุณจะร้ายกว่าอสรพิษไหม พิษสงในตัวของพวกคุณ มาดูกันสิว่ามากขนาดไหนแหมถ้ากรีดตาได้อย่างนี้จริงๆก็ดี เป็นคนที่กรีดอายไลเนอร์ยังไม่เป็นเลย ขอบคุณฟิลเตอร์ค่ะ เป็นคนมุทะลุดุดันรุนแรง ไม่เกรงใจใคร คิดมากเครียด รู้เยอะไปก็ทำให้ทุกข์ จ้ะ มีพิษบ้างไหมเนี่ย มีกันบ้างไหม มีแต่เครียด มีแต่เครียด มีแต่สับสน มีแต่คิดมาก มีแต่ เม่อลอย คือเป็นคนที่มี หลายๆคนเลยนะ เราไม่บอกว่าทุกคนดีกว่า เพราะว่าเป็นการแบบดูโดยรวมใช่ไหมคะ หลายๆท่านนี่มีฌานขั้นสูงเลยนะ ที่มาเห็นคลิปนี้ มีความรู้เยอะมาก บางท่าน ทำงานในระดับสูง ระดับผู้บริหาร ความรู้ระดับด็อกเตอร์ นะ หรืออาจจะเป็นคนที่หัวดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำในตำแหน่งที่สูง นะคะ ไม่ได้ เรียนสูงมาก แต่ จะบอกว่าระดับของ ไอ คิว ไม่ใช่น้อยนะ แถมเป็นคนมีบุญบารมีเยอะ สั่งสมมาเยอะ นะคะ เขาเรียกว่ามีเขี้ยวเล็บมากกว่า เนาะ ไม่ใช่คนที่มีพิษ แต่ถามว่า อสรพิษในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงว่าเอองูเจอเราจริงๆแล้ววิ่งแล้วเลื้อยหนีอะไรงูวิ่งหนี งูเลื้อยหนีอย่างนี้ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าคนที่คิดจะมาทำร้าย คนที่คิดจะมาลอบกัดแทงข้างหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท้ายสุดสุดท้ายเขาสู้สติปัญญาคุณไม่ไหวนะ คุณมีปัญญาเป็นอาวุธ มีปากเป็นอาวุธ จะพูดให้ตัวเอง จบก็ได้ คือเขาเรียกว่าปากจะพาจนก็ได้ ปากจะพูดให้ใครแย่ก็ได้ จะพูดให้ตัวเองแย่ก็ได้ หรือจะ เหน็บแบบ ให้เจ็บใจเล่นก็ได้ ทิ่มแทง แถมยังเก็บเอาคำพูดคนอื่นมาคิดมาใส่ใจ โดนนินทาโดนแทงข้างหลังอะไรแบบนี้ก็คือถ้าได้รู้นี่ก็จะเก็บมาคิดนะ ไม่ต้องเก็บมาคิด นะคะ เป็นคนที่รู้ไปสมด มีตาที่สาม มีตาทิพย์ หูทิพย์ตาทิพย์ มองเห็นในสิ่งที่คนไม่เห็น มองเห็นทะลุทะลวงปลุโปร่ง หลายท่านเห็น มิติทับซ้อนที่อยู่กับเรา ด้วยนะ เพราะว่าโปร่งไง โปร่งคุณมองเห็นได้นะคะ เอ่อ เป็นคนที่สามารถยืนหยัดและไม่พึ่งพาผู้อื่น ถึงแม้ตัวเองจะ ร้องไห้ทุกข์ใจขนาดไหน ก็ยังแสดงถึงความสตรองเกอร์ออกมา สตรองอยู่ตลอดเวลา เป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นอยู่นั่นเอง ให้เขามามัดขามัดแข้งอยู่ รายล้อมด้วยคนที่พร้อมจะมาขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครช่วยคุณได้ เอ้ย ชีวิตของผู้นำนะ เกิดมาเพื่อเป็นแม่ทัพ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ บางทีก็ อยู่เบื้องหลัง แต่กลายเป็นว่าต้องทุกข์ร้อนแทนคนอื่นเองอะ หรืออาจจะต้องออกหน้า คนอื่นเป็นเบื้องหลัง แต่ตัวเองเป็นหนังหน้าไฟ เครียด บางทีงงไปหมด วนไปหมด พันแผล พันไปจนไม่รู้จะพันยังไงแล้ว คือเจ็บตัวเอง กระดูกมาแขวนคอ เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้นั่ง ไม่ได้นอน ไม่ได้ ประโยชน์อะไรเลย มีแต่เอาโทษมาใส่ตัวนะ บางทีก็อย่างที่บอกแหละคำพูด บางทีพูดไปพูดมาพูดกลายเป็นเอาภาระปัญหามาใส่ตัวเอง คิดมากเมื่อลอย นะ ไม่ใช่คนที่ ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนอื่น ไม่ใช่คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือความเหลี่ยมจัด แต่เป็นคนมีปัญญาและ ไอ คิว และ อี คิว สูงมาก แต่บางครั้ง อี คิว มันระเบิด เพราะว่ามัน เจอสารพัดอย่างเลย นะคะ แล้วก็เป็นธรรมดาคุณเป็นคนที่รับพลังอะไรก็แล้วแต่เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นหรือรับพลังอะไรมา ทีนี้พออยู่ใกล้คนที่พลังลบ มันก็รับพลังเอาลบๆมา แล้วกลายมันก็หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเองด้วยอะค่ะ นะ ให้ตั้งจิตให้สงบ ไพ่นี่มี sense มี sixth sense ทั้งสามใบและเป็น sixth sense ที่ผ่านการปฏิบัติมาด้วย มีครูบาอาจารย์เป็นถึง จะเรียกว่าสายพ่อแก่ปู่ฤาษีหรือนักพรต อะไรก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติมานับพันนับร้อยปี เป็นคนที่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาทรงความรู้หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ด้วยในบางท่านนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เก่ง รู้เห็นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างโปร่งใสทะลุปุโปร่งแต่บางครั้งคนอื่นเขาก็เห็นคุณทะลุปุโปร่งเหมือนกันนะ บางครั้งสีหน้าเก็บไม่ได้ อาจจะนิ่งแต่สายตาสีหน้าไปแล้วว่าไม่พอใจแน่บางทีคนเขาก็อ่านคุณออกเหมือนกันนะคะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับกระดูกสันหลังแล้วก็บริเวณศีรษะอาจจะเป็นไปได้ว่าเครียดคิดมากให้ทำบุญด้วยดอกบัวถวายน้ำขึ้นหิ้งนะคะงดเนื้อสัตว์ ถ้าทำได้ เป็นคนที่จิตใจดี รักสวยรักงามไม่ว่าจะเป็นท่านชายท่านหญิงหรือเพศไหนก็ตามเป็นคนที่แบบ ชอบของสวยๆงามๆอ่ะ นะชอบความเพลิดเพลินเจริญใจชอบเสียงดนตรี ชอบธรรมชาติชอบที่จะอยู่แบบเขาเรียกว่าสงบ สันโดษ ลักษณะแบบนั้นให้เข้าสังคมมาเข้าได้ไหมเข้าได้นะคะเป็นคนที่ มีความเมตตาแล้วก็สามารถทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ถึงแม้สิ่งนั้นจะยากขนาดไหนก็ตามถามว่าเป็นคนที่มีพิษ ไหมไม่ใช่ แต่เป็นคนที่สามารถใช้ปัญญาเป็นอาวุธและฝีปากเป็นอาวุธเพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วจะเป็นคุณกับตัวนะจ๊ะ ท่านทั้งหลายสวัสดีค่ะ